สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำดอกไม้ลอยกระทงค่ะ เห็นไหม ดอกไม้ธูปเทียนใส่กระทง อุปกรณ์ของเราก็จะมี อันนี้กระดาษนะ เขาเรียกกระดาษอะไรไม่รู้นะ ขวัญเอามาทำนี้ ทำดอกไม้ กระดาษอะไรไม่รู้นะ แล้วก็ที่พันก้านค่ะ ธูปกับเทียนเนาะ เทียนนี่ อันเล็กๆอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ไม้เสียบลูกชิ้น แล้วก็เทปค่ะ แล้วก็กรรไกรเนาะที่เราจะใช้ เรามาทำกันเลยค่ะ ให้ทำ อันนี้จะเป็นไม่ต้องตัดต่อเลยนะ ทำสดๆเลยค่ะ ก็คือกระดาษนี้เราได้ใช่ไหม เราก็จะมาวัดค่ะ มันวัดขนาดตัดให้ได้เท่านี้ค่ะ เห็นไหม อันนี้เราตัดแล้วเนาะ ตัดประมาณนี้ กี่นิ้วก็เพื่อนๆชอบกี่นิ้วก็เอาเนี่ย ของขวัญ2นิ้วเนาะ 2นิ้วเสร็จเราก็จะเอาอันนี้ค่ะ คลี่ออกมาค่ะ เดี๋ยวนะ คลี่ออกมาแบ่งเป็น4ค่ะ ทำเป็น4เนาะ พับ4 กล้องมา กล้องอะมันเตี้ยไปอะ มันต้องสูงกว่านี้เนาะ เนี่ยทบค่ะ เพื่อนๆ ทบ4เนาะ ทบ4ให้ได้4เส้นนะคะ เนี่ยค่ะ 4เส้นนะ แล้วเราก็ตัดค่ะ ตัดให้ได้4เส้นนะ นะคะ ทำดอกไม้ลอยกระทงด้วยตัวเองง่ายๆ อันนี้แบบง่ายๆเนาะ ที่เราไม่ต้องทำใส่จีบ เสร็จแล้วเราก็จะเอาเป็น นี่พอเราตัดได้4อันนี้ได้4อัน ใครอยากได้แบบดอกประมาณนี้เนาะ ไม่หนามาก แล้วก็4อันค่ะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ที่จริงมันแบ่งครึ่งก็ได้นะ แต่มันจะได้ดอกบานบานบานน้อยหน่อย เป็นอันนี้บานพอดีเนาะ แล้วเราก็จะเอาไม้เสียบลูกชิ้น เนี่ยค่ะ ไม้เสียบลูกชิ้นมา เอาตัวแหลมออกลงข้างล่างนะ แล้วก็เดี๋ยวนะ เอาให้เท่ากันก่อน แล้วก็เทปติดค่ะ เทปติดเนาะ ธูปเทียนเพื่อเราจะจิ้มลงกระทงอันนี้ค่ะ เผื่อใครเอาไปทำง่ายๆที่บ้านเนาะ แบบอยากทำเองไม่กี่อันอย่างเนี้ยค่ะ อันนี้กระดาษมีขายร้านทั่วไปนะ ร้านเครื่องเขียนนะคะ กระดาษเขาเรียกกระดาษ เดี๋ยวขวัญนึกก่อนนะว่ากระดาษเขาเรียกกระดาษอะไร เนี่ยค่ะ เราก็ขยุ่มไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้เทียนธูปเนาะ ขลุ่มไปเรื่อยๆแบบนี้ เนี่ยค่ะ ขวัญเห็นเขาตัดจีบเขาก็โอเคนะ แต่ขวัญไม่ได้ตัดจีบเนาะ เพราะว่าอะไร เวลาน้อย ก็เลยทำแบบง่ายๆแบบนี้ค่ะ เป็นแบบนี้ก็สวยดี แต่ถ้าใครมีฝีมือนะ ก็ตัดจีบให้เขาหน่อย มันก็จะสวยค่ะ ก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งเนาะ ขวัญเห็นเขาแต่งจีบ แต่ขวัญยังไม่เคยทำไอตัวแต่งจีบเนาะ ขวัญคิดว่าแบบนี้แหละ ก็โอเคละอ่ะ เสร็จแล้วเราประกบอย่างนี้ใช่ไหม แล้วเราก็รัดด้วย เทปใสค่ะ เนี่ย หุ้มเลยค่ะ หุ้มฐานเขาเลยนะคะ หุ้มฐานเลยค่ะ แล้วก็เราหุ้มรอบแล้วใช่ไหม เขาก็จะอยู่ค่ะ แล้วก็หุ้มต่ออีกทีหนึ่งให้เขาต่อจากไม้ค่ะ มันจะได้ไม่หลุดนั่นเองนะ เสร็จแล้วใช่ไหม อันนี้ธูปเสร็จแล้วเราก็พันด้วยก้านค่ะ ก้าน เดี๋ยวนะ พันด้วยก้านค่ะ เพื่อให้เขามีสีเขียวเนาะ มันจะได้เป็นเหมือนดอกไม้ ฐาน วนหน่อย วนหน่อย เนี่ยค่ะ วนไปเลยค่ะ นี่ง่ายไหม ดอกหนึ่งแป๊บเดียวเอง เสร็จแล้วเราก็ตัดค่ะ เราไม่จำเป็นต้องเอาถึงข้างล่างนะ เพราะว่าเราต้องเสียบลงกระทงอีก มันก็จะได้เทียนธูปค่ะ ธูปเป็นแบบนี้ อันนี้เดี๋ยว อันนี้ธูปนะคะ เดี๋ยวเรามาทำเทียนค่ะ ทำเทียน อันนี้เป็นคลิปที่อัดยาวเลยนะ ไม่ต้องตัดต่อเลย เอาลงแบบนี้เลย เทียนเราก็จะประมาณนี้ค่ะ ประกบเนาะ แล้วก็รัดด้วยเทปใส เทปใสค่ะ เอาแหลมๆลงล่างนะ ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็อันนี้เทียนเนาะ อันนี้เทียนมันก็จะเป็นสีนี้ เราก็จะเอาสีชมพูค่ะ ชมพูมาใส่ อันนี้ขวัญจะลองตัดให้มันสั้นดูเนาะ แล้วขวัญว่าสั้นก็สวยนะ เพราะว่าธูปเทียนเขามีสีอยู่แล้ว เราก็เอามาประกบกันเนี่ย คือความหนาของดอกมันแล้วแต่เราเลยว่าเราสะดวกอยากได้ยาว อยากได้เยอะแค่ไหนอะค่ะ เนี่ยค่ะ จับไปเรื่อยๆวนรอบค่ะ แรกๆใครไม่เป็นมันอาจจะวนจับไม่ถนัดเนาะ เพราะว่าคนไม่เคยทำ จีบไปเรื่อยๆค่ะ ดันเข้าไปค่ะ ดันเข้าไปแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ นี่เสร็จแล้วก็จะได้หนึ่งดอกแบบนี้ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ พันด้วยเทปใส พันให้รอบเลยแล้วก็มือกดด้วยนะ เพราะไม่กดเดี๋ยวเขาหลุดเนาะเนี่ยแล้วก็กดบนกดล่างค่ะ ให้ประกบอย่างเงี้ยค่ะ ประกบแล้วเสร็จแล้วก็พันอีกตัวหนึ่งค่ะ อีกเส้นหนึ่งเพราะว่าให้มันประกบกับไม้เนาะ ต่อกันกับไม้ มันก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็จะเป็น อันนี้ก็จะพันด้วยก้านค่ะ ดอกไม้สีชมพูค่ะ เห็นไหม หมุนไปเรื่อยค่ะ ใครอยากให้แน่นหน่อยก็หมุนฐานให้มันเยอะหน่อยเนาะ เนี่ยค่ะ นี่เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วธูปเทียนพร้อมปักกระทงค่ะ เนี่ยค่ะทำง่ายๆด้วยตัวเองค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ การทำธูปเทียนปักกระทงของเรา คลิปนี้จบแค่นี้ละค่ะ บ๊ายบาย ไปลองทำกันนะคะ